สวัสดีครับวันนี้หลังจากเลิกงานแล้วก็มาหากับข้าวเหมือนเดิมนะครับผม ไม้เดิมไม้ชโด วันนี้ต้องเอาให้ได้ครับ เมื่อวานก็มา มาไม้เดิมเดี๋ยวรอชมนะครับผม เตรียมตัวขึ้นห้างวะ เปลี่ยนไม้แล้วครับผม ขยับมาขึ้นอีกต้นหนึ่งแล้ว มาดูที่ต้นนี้มัน มีไหมตัวนั้นเงียบกิ๊บเลย ไม่เข้า เดี๋ยวต้นนี้มันจะมีร่องไหม นี่โดขึ้นมาโชว์อยู่ มาลุ้นด้วยกันครับ ร้อยแล้วครับผมโอ้ อยู่เลย <laughs> ไม่ได้กดกล้อง โอเคน็อกเลยครับผม โดป๊อก โดป๊อกโดป๊อก โดป๊อก อีกตัวนึงครับ เดี๋ยวลงเบียร์ปลาก่อนนะครับเดี๋ยวปลา ดูเลย ใหญ่ไหม โอ้โห ไม่ได้ดินเลยครับ โลกว่า โลกว่าครับมีครับผม โอเค จุดสำคัญ ก้านคอพอดีเลย นั่งดิน โอเควันนี้ได้ แต้มแล้วครับผม แต้มแล้วครับผมหนึ่งแต้มไอโด อืมดังที่เพื่อนต้องการพอดีแล้วครับผม ต้องดินเลยก้านคอพอดีเลย รอลุ้นต่อไปครับผม เก็บใส่ถุงนะครับผม อืมของถุงเป็นของเราแล้วปึ๊บ พอดี เปี้ยเลย ลุ้นแต้มต่อไปครับ